ขอเชิญร่วมงานเทศกาลเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวภูเก็ต ณ หาดป่าตองครั้งที่ 38 ประจำปี 2567 Phuket Carnival 2024 Memories of a Lifetime ระหว่างวันที่ 8-10 ธันวาคม 2567 ณ หาดป่าตอง เปิดฤดูการท่องเที่ยวสุดยิ่งใหญ่ ณ หาดป่าตอง มาสนุกไปกับศิลปินสุดฮอตและบรรยากาศสุดมัน เตรียมพบกับไฮไลท์ที่ห้ามพลาด วันอาทิตย์ที่ 8 ธันวาคม 2567 ชมขบวนพาเหรดสุดอลังการที่เต็มไปด้วยสีสันและความสร้างสรรค์ การแสดงดนตรีสดจากศิลปินชั้นนำ โชว์สุดตระการตาพร้อมแสงสีเสียงที่จะทำให้ค่ำคืนของคุณเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ จุดถ่ายภาพเก๋ไก๋สร้างความทรงจำดีๆกับครอบครัวและเพื่อนๆ อาหารและเครื่องดื่มท้องถิ่นสุดอร่อยจากผู้ประกอบการในพื้นที่ มาร่วมเปิดประตูสู่ฤดูกาลแห่งความสุข กับบรรยากาศริมทะเลที่คุณจะต้องตกหลุมรัก แล้วพบกันที่ป่าตองบีช ไม่มาไม่ได้แล้ว แล้วเจอกันนะคะ